ปาล์มจีซอง หรือที่เพื่อนๆเรียกว่าพี่คันล่าง backpacker วัยขบเพาะจากโซลเขามากรุงเทพครั้งแรกเพื่อตามหา passion ของเขาที่มีต่อกางเกงช้าง
안녕하세요 ปาล์มจีซองครับ
นี่คนเกาหลีเหรอครับเนี่ย
ตกใจชัดเจนมากเลย พูดภาษาไทยได้นิดหน่อยครับ
ฮะพูดภาษาไทยได้ด้วย
พอดีใส่กางเกงช้างก็เลยเริ่มต้นที่จะอยากเรียนภาษาไทยนะครับ
SOFT POWER จริงๆครับมันยอดไปเลย
ตอนที่อยู่ที่ประเทศเกาหลีก็จะใส่เป็นแต่กางเกงช้างใส่ทุกวันเลยครับ ไม่ใส่อะไรเลยนะครับ
ฮะ
พอใส่แล้วก็รู้สึกถึงความเป็นคนไทยนะครับ
สุดยอดไปเลยครับนี่เป็นไงล่ะไอ้พวกส้มชอบขัดอยู่นั่นแหละเห็นไหม
Fighting Soft Power
โอ้ย
คล้ายเป็นคนออกแบบมานะครับ คือมันบางชิบหายเลยนะครับ
โอ้บางครับ
ตัวทีผ้าก็แทบจะขาดกระจาย